นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เรียนไว้นะครับในช่วงแรกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าวันมาฆบูชาเนี่ยถือว่าเป็นวันแห่งความรักของชาวพุทธด้วย
อืมใช่
นะและรายละเอียดต่างๆนะครับของวันสำคัญนี้ชาวพุทธจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรและทำอย่างไรกันบ้าง เราจะมาพูดคุยกันนะครับท่านแรกนะครับวันนี้นะครับกราบนมัสการพระครูประหลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานาวา ประธานเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดีครับ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับ
และอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้พูดคุยกับคุณสำรวยนักการเรียนครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมรักษาการรองอธิบดีกรมการศาสนาครับสวัสดีครับคุณสำรวยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามท่านพระครูประหลัดก่อนเลยเนาะว่าเอ่อทำไมคะถึงบอกว่าวันมาฆบูชาเนี่ยเปรียบได้เหมือนกับวันแห่งความรักของชาวพุทธค่ะ
ครับ ครับ
เป็นวันแห่งความรักของชาวพุทธและเป็นวันแห่งความรักที่บริสุทธิ์ของชาวโลกด้วย เพราะว่าด้วยหัวใจของวันมาฆบูชาเนี่ย เป็นลักษณะพิเศษทางพระพุทธศาสนาที่เด่นชัดสามประการ ประการที่หนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ส่งเสริมให้ทุกคนมีความอดทน ประการที่สองมีความอดกลั้น และประการที่สามเนี่ยให้บำเพ็ญตบะอย่างต่อเนื่องก็คือบริหารจัดการกิเลสได้
ครับ
และมีหัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการไม่ว่าร้ายกัน
ค่ะ
การไม่ทำร้ายกัน ก็มาถึงยุคสมัยปัจจุบันก็ เราจะเห็นการบูลลี่กันเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
การว่าร้ายกัน การใส่ร้ายป้ายสีกันเนี่ย พระพุทธเจ้าก็มองว่าวจีกรรมนี่แหละ คำพูดนี่แหละ จะทำให้คนไม่รักกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นด้วยการไม่ว่าร้ายกัน
อืม
ไม่ทำร้ายกัน
ค่ะ
เพราะว่าใครมาชมเราเราก็ชอบเนาะ
ค่ะ
ครับ
ใครมาว่าร้ายเราเราก็รู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นความรักจะเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นเนี่ย เราไม่ว่าร้ายกัน
อืม
ประการที่สองไม่ทำร้ายกัน
ครับ
เพราะว่าบางคน รักร้อยก็ทำร้ายร้อยนะ
อืม
เวลาเกลียดกันขึ้นมานะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
เวลาไม่พอใจกันขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
คนที่รักกันที่สุดอาจจะมีกิเลสเจือปน
ครับ
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ความรักที่ไม่มีกิเลสนี่แหละจึงเป็นความรักของชาวพุทธ
ค่ะ
อืม
ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ซึ่งตรงกับหลักความเมตตา
ครับ
เมตตาให้คุณโยมมีความสุข เมตตาให้ท่านผู้อำนวยการมีความสุข เมตตาให้เจ้าหน้าที่ทุกคน
ครับ
รวมถึงประชาชนชาวไทยและชาวโลกมีความสุข
ครับ
หลักความเมตตานี่แหละจึงเป็นหลักของความรัก
อืม
ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขและพ้นทุกข์
ครับ
ด้วยหลักที่ว่านี่แหละ ด้วยความอดทน
ครับ
อดทนกับอดกลั้นต่างกันนะ
อืมยังไงครับ
เพราะอดทนเป็นเรื่องของร่างกาย
ครับ
ค่ะ
อดกลั้นเป็นเรื่องของจิตใจ
อืม
แต่อดออมเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิต
ครับ ครับ
คนจะมีความรักที่ยั่งยืนได้ก็ต้องอดออมด้วย
อ่า
ดูแลครอบครัวสร้างฐานะด้วย
ครับ
แล้วก็ปราศจากไปด้วยกิเลส ไม่ใช่หวังจะครอบครองอย่างเดียว แ
อืม
ค่ะ
ต่หวังจะส่งเสริมสนับสนุนให้คนรักของตัวเองหรือคนที่ตนเองรักเนี่ย
ครับ
มีความสุขในความรักนั้นด้วยจึงเป็นความรักที่ไม่มีขอบเขต
ครับ ครับ
ไม่มีปริมาณเพราะว่ามันกว้างจนเราท่านทั้งหลายสามารถอยู่ร่วมกันได้
นะครับ
ในโลกใบนี้
ครับ โอ้โห พระคุณเจ้าครับ ถือว่าวันนี้เหมือนเอ่อได้ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยนะฮะความรักที่ปราศจากกิเลส
ค่ะ
เป็นความรักที่มีเมตตานะฮะผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าอย่างปัจจุบันเราเห็นตามข่าวเยอะแยะมากมายตามโซเชียลแหมรักหึงหวง
อืม
อืม
แล้วนำไปสู่เอ่อเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ รักด้วยความเมตตา
ครับ
นะครับ
ค่ะ
พระคุณเจ้าครับ ศุกร์หน้านี้แล้ว วันมาฆบูชา แน่นอนนะครับว่าปกติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาใหญ่ ๆ แบบนี้เราก็จะเห็นชาวพุทธออกไปทำบุญนะครับ ตักบาตรเวียนเทียนฟังธรรม แต่ว่าปีนี้ก็ยังคงอยู่กับโรคระบาดอยู่ครับ เราสามารถที่จะทำอย่างไรได้บ้างครับ เพื่อเรายังจะสามารถไปทำบุญไปเวียนเทียนแล้วก็ไปฟังธรรมได้เหมือนเดิมเนี่ยครับยังสามารถทำได้อยู่ไหมฮะ
ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอุปสรรคนะ
ครับ
เราก็ใช้แพลตฟอร์มใหม่ๆนี่แหละ
ครับ
เทคโนโลยีมารองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้
ครับ
ด้วยทางกรมการศาสนาเนี่ยได้จัดทำแอปพลิเคชันใหม่ๆให้ญาติโยมได้เวียนเทียนออนไลน์ได้ ให้
อ๋อ
อืม
ฟังธรรมออนไลน์ได้
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าอยู่ที่ไหนในมุมโลกนี้เราสามารถที่จะทำความดีได้
ครับ
เพราะการทำความดีเนี่ยไม่ต้องไปแอบทำนะ เราทำในที่แจ้งได้เราทำที่ไหนก็ทำได้อยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงเรียนที่ทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ยสามารถทำได้
ครับ ครับ
การใช้อุปกรณ์ความเจริญของเทคโนโลยีนี่แหละ
อืม
มารองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ครับ ฟังธรรมออนไลน์ เวียนเทียนออนไลน์ได้บุญเช่นเดียวกัน
ได้ ได้ ถวายสังฆทานออนไลน์ก็ได้
ก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม
ยกเว้นการบูลลี่ออนไลน์
นะครับ อ๋อ อย่าทำ อันนี้อย่าทำ
ไม่งาม
อันอันนั้นบาปออนไลน์เหมือนกัน
ไม่งาม
บาปออนไลน์
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
เออครับแล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้คนเข้าใจธรรมะมากขึ้น
อ่า
แล้วก็ให้คนได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะครับพระคุณเจ้า
ธรรมะในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีครอบคลุมคนทุกกลุ่มวัย
ครับ
แล้วก็มีเพียงพอสำหรับคนทุกคนบนโลกใบนี้
ครับ
อาจจะมีความเข้าใจกันบ้างไม่มีความเข้าใจกันบ้างเพราะว่าในทางพระพุทธศาสนาต้องยอมรับว่า ความรักนี่แหละเป็นบันไดขั้นแรกของความ สุขในทางการเข้าใจธรรมะ
อืม
เพราะว่าถ้าเรารักตนเองเนี่ยเราก็อยากจะได้ศึกษาหาทางที่เราจะพัฒนาตนเอง
ครับ
เรารักลูกรักพ่อรักแม่รักครอบครัวเราก็จะใช้ธรรมะนั่นแหละ
อืม
ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ธรรมะไม่ใช่ยาหม้อขมนะ วันนี้ธรรมะเป็นเสมือนอาหารที่เพียงพอสำหรับคนทุกคน
ครับ
โควิดมาก็มีประโยชน์นะถ้าเรามองในด้าน ที่เป็นอุปกรณ์นะ
ครับ
ทำให้เราได้ปฏิบัติธรรมกันทั้งโลกนะ การสวมหน้ากากอนามัยนี่แหละเป็นการที่เรารักตนเองมากขึ้นแล้วเราก็รักสังคมมากขึ้น
ครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า คนเข้าใจธรรมะมากขึ้นเพราะว่าเราลดความเห็นแก่ตัวมากขึ้น ก่อนที่โควิดจะมาเราอาจจะเอารัดเอาเปรียบเขาแข่งแย่งชิงดี
ครับ
สุดท้ายโควิดมาเราลดความอหังการลงเยอะ
ครับ
เราลดความเป็นตัวตนเยอะ
ครับ
และเราก็จะเข้าใจธรรมะว่าเอาเข้าจริงชีวิตเราไม่ค่อยได้อะไรกับความสุข
ครับ
ได้จากความทุกข์เป็นหลักเพราะความทุกข์นี่แหละเป็นปุ๋ยของความสุข
อืม
ทำให้เราได้ใช้ธรรมะยามที่เราประสบปัญหา
อืม
ทำให้เราได้ใช้ธรรมะยามที่เราพลัดพรากจากคนรัก
อืม
ทำให้เราได้ใช้ธรรมะเมื่อเกิดปัญหาในการทำงาน
อืม
จึงกล่าวได้ว่า ธรรมะเนี่ยมีค่าสำหรับคนทุกกลุ่มวัย
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อเจอความทุกข์เราก็ใช้ธรรมะนี่แหละมาเป็นกัลยาณมิตรในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท
อืม
ครับ
โอ้ผมว่าลึกซึ้งมากเลยนะฮะความทุกข์คือปุ๋ยของความสุข
ครับ อืม
แต่จะเป็นปุ๋ยได้คือถ้าเรามีความทุกข์และเราหันหน้าเข้าหาธรรมะ
อืม
ทำ อืม
แล้วเราจะได้หลักปรัชญาหลักชีวิตมาดำเนินการในการแก้ปัญหาแล้วก็จะไปสู่ความสุขได้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตสอบถามบ้างนะคะว่าอย่างในปีนี้นะคะทางกรมเองเนี่ยมีการจัดกิจกรรมทางศาสนาอะไรยังไงบ้างคะ
แต่ปีนี้เนี่ยก็ด้วยสถานการณ์อย่างที่เรารับรู้ทราบกันนะครับทำให้กิจกรรมของกรมก็จัดได้ลำบาก
ครับ
แต่ว่าก็ยังจัดอยู่นะครับ ปีนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบหก นะครับกุมภาพันธ์ที่วันมาฆบูชาเนี่ยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดทำบุญตักบาตรเจริญพุทธมนต์ที่วัดสะเกษนะวัดภูเขาทอง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
หลังจากทำบุญตักบาตรทำบุญตักบาตรใส่บาตรพระ สิบเก้า รูปนะครับ จากนั้นก็จะมีการเวียนเทียน
ครับ
เวียนเทียนก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ อันนี้อันนี้ในส่วนในส่วนกลางที่กรมการศาสนาดำเนินการเองนะครับ แต่
ค่ะ
ครับ
ว่าในส่วนภูมิภาคเนี่ย เราก็มีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดซึ่งเป็นเครือข่ายของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยดำเนินการทุกจังหวัดตามความพร้อมของแต่ละท้องที่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่ละท้องที่มันจะมีไม่เหมือนกันใช่ไหมครับบางจังหวัดเขาอาจจะจัดไม่ได้เช่นจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับเขายังระมัดระวังอยู่
อา ครับ ครับ
เพราะว่า
อืม
การ การกิจกรรมทางศาสนาเป็นการรวมตัวใช่ไหมเป็นการรวมคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จังหวัดไหนที่จัดได้
ครับ
เขามีความพร้อมก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ
ครับ
ค่ะแล้วอย่าง
นะครับ
ก็
จังหวัดที่จัดได้เนี่ยนะคะมีมาตรการในการป้องกันโควิดยังไงบ้างคะ
ก็แล้วแต่ท้องที่นะครับก็อาจจะมีเขาเขากำหนดตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีการตรวจวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
มีการอะไรครับ
อืม
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก็
ค่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับอันนี้อันนี้
ครับ
พื้นที่ที่เขาจัดเนี่ยเขาจะเป็นคนดำเนินการร่วมกับท้องถิ่นร่วมกับพื้นที่เขานะครับ
ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่ละพื้นที่ในตอนนี้เนี่ยต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทำบุญออนไลน์ได้นะครับไม่ว่าอย่างไรนะฮะทีนี้ครับปัจจุบันเราจะเห็นคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆหลานๆของตนเองเนี่ยนะครับไปทำบุญกันโอ้โหเราเห็นภาพแบบนี้กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อืม ใช่ค่ะ
นะปัจจุบันเองทางกรมการศาสนาเนี่ยมีกิจกรรมหรือมีส่วนส่งเสริมให้เด็กๆเยาวชนเขาได้เข้าถึงธรรมะหรือได้เข้ามาทาง พระพุทธศาสนาเพิ่มเติมขึ้นยังไงบ้างไหมครับ
คือในช่วงมาฆะเนี่ยนะมาฆบูชาที่จะถึงเนี่ยกรมเนี่ยก็มีการ
ครับ
เชิญชวนเด็กที่เด็กที่เรียนในศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์หรือที่เราเรียกกันว่าสพอเนี่ย
ครับครับ
มาทำกิจกรรมนะครับ
อ๋อครับ
มาประกวดไวรัลคลิปนะครับส่งคลิปเข้ามาประกวดกันว่าวันมาฆบูชาเนี่ยหนูๆจะทำความดีอย่างไร
อืม ครับ
นะครับก็ได้รับความ ร่วมมือ
ครับ
พอสมควรนะครับ
ครับ
นอกจากร่วมกิจกรรมประกวดคลิปแล้วก็ยังมีการประกวด ออกแบบโปสเตอร์
ครับ
นะครับออกแบบโปสเตอร์ว่าวันมาฆบูชาเนี่ยควรจะสื่อออกไปยังไงนะครับก็มีคนให้ความร่วมมือ
อ๋อ
มากพอสมควรนะครับอันนี้ถือว่าคือคือเราร่วมกิจกรรม
ครับ อือฮึ
ไม่ได้เพราะรวมตัวกันลำบากเราก็มาใช้เทคโนโลยีเนี่ย
นะครับ
ให้เข้ามาช่วยนะครับ
นะแล้วก็เป็นสิ่งที่กิจกรรมที่เด็กๆเขาชื่นชอบเองด้วย
ใช่ครับครับ
เรามีสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะ
นะครับ
สติ๊กเกอร์ไลน์
มีสติกเกอร์ไลน์ด้วยโอ้
ทางกรมการ
ครับ
โห
ศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ทำสติกเกอร์ไลน์ให้เด็กๆเยาวชนได้โหลดฟรี
ครับ โอ้ครับ
ชื่อว่า
อืม
คุณเจ้า
พี่โชคดี
น้องมีบุญ
น้องมีบุญ
อืม
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในการทำงานและก็การดำเนินชีวิตด้วย
เอาดาวน์โหลดกันเลยนะครับพี่โชคดีน้องมีบุญนะครับ
ครับ น้องมีบุญเอาละฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้คุยธรรมะกันยามเช้านะฮะเนื่องในสัปดาห์แห่งวันมาฆบูชานะครับวันนี้กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านกับนมัสการพระคุณเจ้านะครับกราบขอบพระคุณคุณ
ใช่ครับ
เจริญพร
สำรวยด้วยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับผมช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆมาให้ได้ติดตามกันต่อครับ